บอกน้องสิว่าเอลซ่าน้องจะได้พูดตาม
เอลซ่าครับสกิป ลองจับได้นะไม่เป็นไรหรอก กลัวจะหนาววะดิ น้ำแป๊บ กลับมอง
ชิดเกินไปใช่ไหมมองไม่เห็น
สกิปถ้าเรา
จิ้มหยด
ถ้าเราไกลประมาณนี้มองเห็นไหม
ตะกิ๊บ
ฮะมองเห็น
นี่มากินให้อิ่มก่อนนี่มากินให้อิ่มก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่นค่ะ
เดี๋ยวกัดหู
หนุ่มจิ้มหยดอีกแล้วเด็กชาย